ช่วงท้ายรายการในวันนี้ เรามีสูตรลับโต๊ะอร่อยกับมาม่ามาฝาก โดยใช้มาม่ารสเป็ดพะโล้ครับ ซึ่งจะทำเป็นเมนูขนมทานเล่น นั่นก็คือ ขนมงาทอดไส้พะโล้ครับ ขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากการทำไส้กันก่อน ค่อยๆเทน้ำมันพืชลงบนกระทะสักเล็กน้อย ต่อด้วยสามเกลอที่ประกอบไปด้วยรากผักชีกระเทียมและพริกไทยประมาณ 1 ช้อนชา ใส่หมูสับลวกประมาณ 50 กรัม ปรุงรสด้วยน้ำปลาเล็กน้อย น้ำตาลมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะ ผัดให้เข้ากัน จากนั้นนำเครื่องปรุงรสมาม่ารสเป็ดพะโล้ใส่ลงไปและผัดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน เมื่อไส้ที่ผัดเย็นตัวลง เราก็นำไปปั้นให้เป็นก้อนครับ ต่อไปเรามาทำตัวแป้งกันบ้าง เริ่มด้วยใส่แป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียว 2 ช้อนโต๊ะ นำเส้นมาม่าที่ลวกแล้วไปบดให้ละเอียด จากนั้นนำเส้นมาม่าบดใส่รวมกับวัตถุดิบข้างต้น เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยเพื่อให้ตัวแป้งเข้ากัน คลุกเคล้าให้แป้งเป็นเนื้อเดียวกัน เท่านี้ตัวแป้งก็ถือเป็นอันเสร็จแล้วล่ะครับ ขั้นตอนต่อไป เราจะทำการห่อไส้กันบ้าง เริ่มจากนำเนื้อแป้งที่เราทำไว้เมื่อสักครู่มาบดให้บาง เสร็จแล้วนำไส้ที่เราปั้นไว้มาวางลงบนแผ่นแป้งห่อและปั้นให้กลมครับ เมื่อปั้นเสร็จแล้วก็นำไปชุบกับน้ำกะทิก่อนสักเล็กน้อย แล้วค่อยนำไปคลุกกับงาขาว เพราะกะทิจะเป็นตัวเชื่อมให้งาติดกับแป้งครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้าย เราจะนำทั้งหมดลงไปทอด โดยตั้งกระทะใช้ไฟอ่อนทอดให้สุกจนกลายเป็นสีเหลืองน่ารับประทาน เท่านี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ กับเมนูขนมงาทอดไส้พะโล้ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจก็ลองทำตาม เพื่อเอาไว้ทานเล่นๆกันที่บ้านนะครับ รับประกันว่าอร่อยแน่นอน